สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้า วันนี้จะมาทำเมนูทอดปลานะคะ ปลานิล เราก็ล้างเกลือล้างอะไรสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทอดกันค่ะ หัวเราไม่เอานะ หัวเราก็จะตัดเอาไปใส่แกงส้มดอกแคนะคะ มารับชมกันเลยนะคะ อันนี้ก็น้ำมันค่ะ ตั้งไฟไว้จะร้อนแล้ว เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะ ทอดปลาค่ะ ทอดปลา เมนูทอดปลานะคะ น้ำมันของเราก็เริ่มเดือดแล้ว เราก็จะใส่ปลาไปเลยนะคะ เราก็หมักเครื่องแล้ว เราก็ใส่ปลาลงไปค่ะ น้ำมันเดือดๆเนาะ ใส่ปลาลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำมันเดือดๆ เดี๋ยวเราค่อยมากลับกันนะคะ ให้มันด้านนี้มันสุกก่อน เดี๋ยวเราค่อยมากลับกันนะคะ เดี๋ยวมันจะติดกระทะค่ะ เดี๋ยวเวลานั้นเนื้อปลามันจะติดกระทะนะคะ เดี๋ยวค่อยมารับชมกันนะคะ หลังจากรอปลาทอดเราก็จะมาทำน้ำพริกปลาเปรี้ยวนะคะ ทุกคน เราก็จะมาทำน้ำพริกปลาเปรี้ยวค่ะ เดี๋ยวค่อยมารับชมกันอีกทีนะคะ ยังไม่สุก เราก็จะมาหั่นหอมนะคะ หั่นหอม ทำน้ำพริกปลาเปรี้ยวเนาะ หั่นหอมทำน้ำพริกปลาเปรี้ยวนะคะ อันนี้ก็คือพริกของเรา หั่นหอม หั่นพริก ทำน้ำพริกปลาเปรี้ยวนะคะทุกคน มีมะนาวหน่อยนึง ใส่มะนาวด้วยนะคะ ทำน้ำจิ้ม ทำน้ำจิ้มปลานะคะ น้ำจิ้มปลาทอดนะ แล้วก็จะมีน้ำมะนาวนะคะ เราก็มากลับด้านนะคะ มากลับด้านค่ะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ค่อยๆกลับค่ะ ค่อยๆกลับนะคะ ค่อยๆกลับค่ะ กลัวน้ำมันมันกระเด็น ค่อยๆกลับนะคะ เหลือง เหลืองอีกด้านหนึ่งนะคะ ใกล้จะสุกแล้ว เหลืออีกด้านหนึ่งค่ะ เราก็มาทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ น้ำจิ้มมะนาวพริกค่ะ พริกมะนาว เราก็มาทำน้ำพริกน้ำปลาเปรี้ยวนะคะ น้ำพริกแบบน้ำปลาเปรี้ยวค่ะ รอแป๊บหนึ่งก็ได้กินแล้วนะจ๊ะ ทำน้ำจิ้มกดน้ำจิ้มหั่นหอมแดง พริกขี้หนูซอย มะนาวเนาะ น้ำตาลเนาะ ชูรสทำน้ำปลาเปรี้ยวกันค่ะทุกคน รอปลาสุก กินข้าวสวยร้อนๆเนาะ เราก็มาทำน้ำจิ้มก่อน น้ำพริกปลาเปรี้ยว เดี๋ยวก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้ตักออก ตอนนี้เรากำลังทำน้ำปลาเปรี้ยวอยู่นะคะ หั่นหอมแดง พริกขี้หนูแดง พริกขี้หนูเขียวก็ได้นะ อร่อย เราก็มาปรุงเครื่องนะคะ เดี๋ยวรอปลาสุกพอดี เราก็ทำน้ำพริกมะนาวเปรี้ยวสุกพอดี เดี๋ยวก็จะมากินกันค่ะ น้ำพริกน้ำมะนาวเปรี้ยวเนาะ อร่อยอร่อย ปลาของเราก็เกือบสุกแล้วนะ ทอดแป๊บเดียวแหละ ทอดแป๊บเดียวก็เกือบสุกแล้ว ใส่น้ำตาลไป ใส่น้ำตาลไปนะคะ พริกมะนาว น้ำปลาเปรี้ยวนะคะ อย่างนี้ค่ะ ถ้าใครเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเยอะๆ รสชาติพอดี แบบนี้นะคะ กินกับปลาทอดนะคะ อร่อยค่ะ หอมแดง พริกขี้หนู มะนาว ชูรสน้ำตาลนะคะ อร่อย แซ่บหลายจ้า ปลานิลของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ พร้อมตักออกค่ะ เราก็จะมาตักปลานิลใส่กระชอนนะคะ ใช้เวลาทอดไม่นานหรอก ใช้เวลาทอดแป๊บเดียวค่ะ สุกแล้วเราก็ตักพักใส่กระชอนไว้ก่อนนะคะ ให้มันน้ำมันแห้ง แก๊ส ปิดแก๊สแล้ว ในที่สุดปลาทอดของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาทอดไม่นาน แป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวค่ะ เราก็ใส่กระชอนไว้ก่อนนะคะ ให้มันแห้งน้ำมันเนาะ ให้น้ำมันมันแห้งนะคะ อันนี้ค่ะปลาทอดน่ากินไหมคะ มากินปลาทอดด้วยกันจ้า วันนี้มีเมนูแกงส้มด้วยนะ แกงส้มอร่อย แกงส้มปลานิลดอกแค มากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะทุกท่าน คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ ปลาทอดของเราก็เสร็จแล้ว น่ากินไหม